รอยปูนแตกรอยน้ำเข้าจากขอบหน้าต่าง สีเดิมของตัวบ้านที่หลุดลอกนะคะ ตั้งแต่น้ำท่วมปี 54อะค่ะ ก็คือยังไม่ได้ renovate เพราะว่ายังไม่มีความสะดวกหลาย ๆ อย่างในการที่จะแบบมาทาสีเองมา renovate เองอะไรเงี้ยค่ะ ผลออกมานะคะก็คือถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็สีแบบเสมอกันเรียบเนียนสวยงามเลยค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณนีรนุชที่คุณแม่ซื้อไว้เพื่อใช้อยู่อาศัยกับลูกๆในอนาคต แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักเมื่อปี 2554 ทำให้สีของผนังห้องโถงหลุดล่อนเป็นจำนวนมาก และเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ที่ขอบหน้าต่าง เนื่องด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง บ้านหลังนี้จึงถูกทิ้งไว้เพื่อรอวันกลับมารีโนเวทอีกครั้ง ห้องโถงนี้กำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยทีมงานมืออาชีพ และรวมถึงผู้เข้าร่วมโครงการ TOA ไม่ทิ้งกัน ซึ่งจากการสำรวจวันแรก ทางทีมงานได้เช็คสภาพพื้นผิวผนัง และวัดขนาดพื้นที่ของตัวห้องโถง เพื่อนำมาวางแผนในการทำงาน จากนั้นก็ให้ทางคุณนีรนุชเลือกสีที่จะใช้ทาให้กับห้องโถงห้องนี้ หลังจากได้เบอร์สีแล้วทาง Idea Color ก็นำเบอร์สีมา match กับรูปผนังห้องเดิม เพื่อให้เห็นภาพว่าเมื่อทาสีเสร็จแล้ว ห้องโถงนี้จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไร การเปลี่ยนแปลงห้องนี้ใช้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้น ซึ่งมี 4 ขั้นตอนดังนี้ครับ อันดับแรกเราต้องทำการขัดฟิล์มสีเดิมออกจากตัวผนังห้องด้วยกระดาษทราย แซะยาแนวเดิมของขอบหน้าต่างออก สกัดปูนเก่าที่หลุดล่อน จากนั้นทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกออกจากผนัง อันดับถัดมาทีมงานได้ทำการซ่อมแซมผนังห้องและรอยแตกร้าวต่างๆ ตรงจุดที่สีหลุดล่อนจะใช้ TOA Acrylic Filler ฉาบแต้มบางๆ เพื่อปรับให้พื้นผิวผนังเรียบ ในจุดที่ได้ทำการสกัดปูนเก่าออกไปแล้ว จะใช้ปูนฉาบบาง ฉาบปรับสภาพผิวให้มีความเรียบเนียน จากนั้นใช้ TOA PU Sealant ยาแนวตรงขอบหน้าต่างให้เรียบร้อย เพื่อปกป้องผนังไม่ให้เกิดการรั่วซึม และจากนั้นขัดผนังเบาๆ ให้ผิวผนังเรียบเสมอกัน หลังจากปรับสภาพพื้นผิวผนังแล้ว ทางทีมงานก็เริ่มขั้นตอนการทาสีรองพื้น โดยใช้ TOA Hydro Quick Primer รองพื้นสูตรน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติกลิ่นอ่อน แห้งเร็ว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ขั้นตอนนี้ก็คือการทาสีทับหน้า โดยในส่วนผนังจะใช้ Super Shield Duraclean A+ และเพดานฝ้าเราจะใช้สี Super Shield Duraclean A+ Ceiling ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบนผนังได้ ห้องโถงที่ถูกน้ำท่วมจนสีหลุดลอก ผนังที่มีการแตกร้าว ก็ได้ถูกแก้ไขอย่างตรงจุด และทาสีใหม่ให้สวยงาม เหมาะแก่การเป็นห้องใช้อยู่อาศัยกับครอบครัว ที่คุณแม่ของคุณนีรนุชได้หวังเอาไว้ในอนาคตต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนีรนุชหวังโรจน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้นะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทาสีฟรีกับกิจกรรมของ TOA ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะ ก่อนทาสีสีเดิมก็คือจะเป็นสีที่หลุดลอกนะคะ ตั้งแต่น้ำท่วมปี 54 เพราะว่าทางไมค์เองก็คือยังไม่ได้มารีโนเวทในห้องนี้นะคะ เพราะว่ายังมีความไม่สะดวกหลาย ๆ อย่างที่จะรีโนเวทเองนะคะ จนได้มาทาสีกับช่างของ TOA นะคะ ทาง TOA เองก็คือมีชี้จุดให้ดูนะคะว่าก่อนทามีจุดที่เราจะต้องซ่อมแซมตรงไหนบ้าง มีรอยปูนแตก มีรอยน้ำเข้าจาก ขอบหน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะ ทางช่าง TOA ก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ของ TOA นะคะ มาซ่อมบำรุงตรงในจุดนี้ให้ก่อนที่จะทำทาสีนะคะ แล้วก็ผลออกมานะคะก็คือถูกใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีแบบเสมอกันเรียบเนียนสวยงามเลยค่ะ รวมถึงว่าไม่ได้กลิ่นสีขณะทาเลยตั้งแต่ตอนที่ช่างเข้ามาทาค่ะ จนถึงทาเสร็จแล้วเราก็แบบเอ้ยนี่ทาห้องเรียบร้อยแล้วเหรอ คือแบบไม่ได้กลิ่นสีอะไรเลยอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมบุญชัยธนาวงศธรนะครับ โครงการ TOA เราไม่ทิ้งกัน ผมบุญชัยรุ่นที่ 6 นะครับ วันนี้ก็ได้มาลงหน้างานจริงกับโครงการสี TOA โดยทีมพี่มนัสวินนะครับ ได้ให้โอกาสมาร่วมประสบการณ์ในการ ลงหน้างานจริงนะครับ มาฝึกเพิ่มเติมเรื่องของความชำนาญนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอบคุณทาง ทีม TOA ด้วยนะครับ